สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะ EP นี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมห้องชุดกันบ้างค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะกับคอนโดมิเนียม ไฮฟ์ ตากสินค่ะสำหรับคอนโดแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคอนโดในย่านตากสินที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะโดยรอบตรงนี้อยู่ใกล้กับชุมชนค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วย อยู่ติดกับ BTS ค่ะ สถานีกรุงธนบุรีค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ซึ่งคุณสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย จะไปที่เดอะมอลล์นะคะ เดอะมอลล์ท่าพระค่ะ เสนาเฟส หรือว่าจะไปไอคอนสยามก็ใกล้มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้น่าอยู่มากนะคะ เขามีทั้งฟิตเนสค่ะ มีสวนหย่อมสระว่ายน้ำและที่สำคัญเลยค่ะ เรื่องระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมมากๆค่ะ มีการติดตั้งนะคะกล้อง CCTV ตลอดทั่วทั้งทุกจุดของคอนโดมิเนียมแห่งนี้เลยค่ะ และเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดทุกจุดค่ะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้โบก็ขึ้นมาบนอาคารแล้วนะคะสำหรับห้องที่โบจะพาไปชมกันค่ะ อยู่ที่ชั้น 28 ค่ะ ห้องเลขที่ 18/357 ค่ะ ข้างในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้น่าอยู่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องค่อนข้างกว้างเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่น 1 ห้อง 1 ห้องครัว และมีระเบียงให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมทีละมุมกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากห้องนั่งเล่นตรงนี้เลย เราเดินเข้ามาจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ห้องโถงนี้คุณสามารถแบ่งสัดส่วนการใช้งานได้ จะทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ built-in furniture เพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทำอีกหนึ่งมุมค่ะ เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เรียกว่าห้องนี้กว้างมากๆเลยคุณผู้ชม เทียบเท่ากับคุณอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ ทีนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมห้องนอนกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ห้องแรกเลยจะเป็นห้องนอนใหญ่สำหรับห้องนี้นะคะ จะอยู่ด้านขวามือของห้องคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยห้องนอนใหญ่นี้มีพื้นที่ที่กว้างแล้ว มีห้องน้ำในตัวค่ะ และก็มีระเบียงด้วย คุณสามารถนะคะวางที่นอนไซส์แบบ king size 6 ฟุตได้เลยค่ะ หรือว่าจะ built in furniture เพิ่มเติมอย่างเช่นตู้เสื้อผ้า หรือจะทำนะคะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ภายในห้องนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่ข้างๆกับห้องนอนใหญ่เลย ห้องนอนนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ที่คุณสามารถเปิดไปรับลมธรรมชาติได้ ห้องที่โบพามาชมนี้อยู่ชั้น 28อะคุณผู้ชม ลมเย็นมากๆค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวถนนแบบนี้นะคะ วิวดีด้วย ห้องก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ วางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้เลยค่ะ ชมห้องนอนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมอีกหนึ่งฝั่งของตัวห้องค่ะ ก็คือฝั่งซ้ายมือของห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ตามมาชมกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมห้องครัวนี้นะคะ แบ่งแยกส่วนการใช้งานได้อย่างดีเลย เพราะว่าเขาจะมีประตูนะคะ ซึ่งเป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ แยกพื้นที่ของส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดมาเจอห้องครัวมีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะ และที่สำคัญมุมนี้ค่ะ ครัวนี้จะติดกับระเบียงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถระบายอากาศได้อย่างดี และก็ระเบียงตรงนี้คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ เอ๊ะคุณผู้ชมคะ ในห้องครัวยังมีอีกประตู2บานตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นประตูอะไร เดี๋ยวเปิดเข้าไปชมหน่อยค่ะ โอ้โห เป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งคุณสามารถเก็บของในห้องนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าเขาจัดสรรห้องได้อย่างดีมากเลยนะคะ ใช้ประโยชน์ทุกพื้นที่ห้องได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ข้างๆกับห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ จริงๆแล้วห้องน้ำเนี่ยคุณเปิดประตูเข้ามาในตัวห้องคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ห้องน้ำนี้มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และมีการแยกพื้นที่การใช้งานส่วนเปียกและส่วนแห้งให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียมไฮฟ์ตากสิน เริ่มต้นที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าสุรศักดิ์ ขับตรงไปทางสะพานตากสินประมาณ 3.2 กิโลเมตรแล้วกลับรถ จากนั้นขับต่อไปอีก 450 เมตร เพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอย จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
และนี่ค่ะไฮฟ์ตากสินที่โบพามาชมกันนะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เป็นอีกหนึ่งคอนโดมิเนียมที่น่าอยู่มากๆ และเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ สามารถติดต่อทีมงานของเราได้เลย ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ ขอไปรับบรรยากาศดีๆ ชั้น 28 แบบนี้กันก่อน สวัสดีค่ะ